คงจะบอกว่าประทับใจประทับใจ เซลส์ นะประทับใจน้องทรายให้ข้อมูลชัดเจนแล้วก็บริการดีพูดจาดีอาจจะถูกชะตาด้วยมั้งคะ เออเป็นเซลส์ที่น่ารักค่ะ
ได้รับข้อมูลจาก Centralhome Property โดยมีน้องทรายเป็นผู้แนะนำข้อมูลในส่วนของที่ตั้งสภาพที่ดินที่เราได้รับข้อมูลชัดเจน รวมทั้งได้เข้าตรวจสอบเบื้องต้นในการดูสิ่งปลูกสร้างที่ น้องทรายแนะนำ
เอ่อได้มารู้จัก Centralhome เนี่ยผ่านทางเพื่อนที่เป็นที่ทำงานเก่าพอดีเขามีลงขายบ้านฝากกับ Centralhome ไว้แล้วเขาก็มีชื่นชมว่าเออบริษัทนี้ทำงานดี เราก็เลยเหมือนหา agent อยู่ก็เลยลองใช้ Centralhome ดู ปรากฏว่าก็มีเซลล์ที่ชื่อคุณทรายเนี่ยเข้ามาช่วยดูแล เราฝากขายบ้านที่จังหวัดปทุมหมู่บ้าน Perfect Place ก็การทำงานก็ราบรื่นเป็นไปด้วยดีอะค่ะ คุณทรายก็ให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยเหลือที่เราเรื่องที่เราไม่รู้ดีดีมากค่ะ
ที่จะแนะนำคนให้มาใช้มาใช้บริการ
อยากจะแนะนำให้ใช้บริการ Centralhome นะคะ ช่วยทำให้ปิดการขายได้เร็ว ยังไงก็ฝาก Centralhome ไว้ด้วยนะคะ